Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ครูเหมียวจะมาสอนในเรื่องของส่วนประกอบของพืชดอกนะคะ เอาละ พืชดอกจะมีดอกเป็นส่วนสำคัญแน่นอน พระเอกของงานวันนี้คือดอก ดอกเป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์คราวนี้ ดอกก็จะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ 4 ส่วน ส่วนที่ 1 เรียกว่าเกสรเพศผู้ 2 เกสรเพศเมีย 3 กลีบดอกและ 4 กลีบเลี้ยง โดย 4 ส่วนประกอบสำคัญนี้เนี่ย จะมี ในดอกแต่ไม่ทุกอัน แต่ไม่ทุกอัน เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อไปว่าเฮ้ย4อันนี้เนี่ย4อย่างเนี่ย ไม่ทุกอันเนี่ยมันมีที่ไหนได้บ้าง มาดูความหมายกันก่อน กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงสีเขียวที่อยู่ด้านล่างเลยด้านล่างเลยทำหน้าที่ในการห่อหุ้มดอกในขณะที่ดอกยังตูมอยู่เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง ถัดจากกลีบเลี้ยงก็จะเป็นกลีบดอก กลีบดอกจะมีลักษณะเป็นสีสันสวยงาม บางดอกอาจจะมีกลิ่นหอมด้วยทำหน้าที่สำคัญเลยคือล่อแมลงให้มาผสมเกสร ต่อมาเกสรเพศผู้เกสรเพศผู้ ลักษณะเป็นอย่างนี้เองเห็นไหมเป็นตุ่มๆเนี่ย ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และสุดท้าย เกสรเพศเมีย มีอันเดียวเลยมีอันเดียวเลยโดดเด่นโดขึ้นมา เกสรเพศเมียทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียดังนั้น4ส่วนประกอบหลัก4ส่วนประกอบสำคัญของดอก ต้องจำให้ได้นะคะ1มีกลีบเลี้ยง2มีกลีบดอก3เกสรเพศผู้และ4เกสรเพศเมีย เอาล่ะคราวนี้เรามาเจาะลึกรายละเอียดแบ่งย่อยออกมา อันแรก ด้านล่างด้านล่างเราเรียกว่าก้านดอกก้านดอก อันที่2ถัดจากก้านดอกเลยเป็นฐาน เราจะเรียกส่วนนี้ว่าฐานรองดอกนะคะ อันที่3เมื่อกี้4ส่วนประกอบสำคัญของเราตัวที่1ออกมาแล้วกลีบเลี้ยงทำหน้าที่ป้องกันนะปกป้องป้องกันแมลง ต่อมากลีบดอกสีสันแล้วแต่ ว่าจะมีสีอะไรมีกลิ่นไหมแล้วแต่ว่าดอกชนิดนั้นๆเป็นแบบไหน เพื่อล่อแมลงให้มาผสมเกสร ต่อมาอับเรนู มีอับเรนู มีก้านชูอับเรนู สองอันนี้เรียกว่าเกสรเพศผู้เป็นส่วนประกอบของเกสรเพศผู้ โดยอับเรนูเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีสีเหลือง เป็นสีเหลืองๆสามารถลอยหลุดและลอยปลิวไปตามลมได้ ต่อมา รังไข่ลักษณะเป็นกลมๆใหญ่ๆเป็นกลมๆใหญ่ๆคล้ายๆกระเปาะอยู่ข้างใน รังไข่ทำหน้าที่ในการสร้างไข่ ทำหน้าที่ในการสร้างไข่แต่ถ้ามันเจริญเติบโตออกไปแล้วรังไข่เนี่ยจะเจริญเติบโตกลายเป็นผล ต่อมา อยู่ในรังไข่เรียกว่าออวุ้น ออวุ้นเป็นลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆเรียงกันสีขาวๆหรือขาวนวล เราเรียกว่าออวุ้น ออวุ้นเนี่ยพอโตไปแล้วเนี่ย พอโตไปแล้ว มันจะกลายมาเป็นเมล็ด กลายมาเป็นเมล็ด ต่อมาเหลืออีก2ขีดอีก2ขีดอันนี้ก่อนเลยยาวๆอันนี้เราเรียกว่าก้านชูเกสรเพศเมียทำหน้าที่ในการชูเกสรเพศเมียนั่นเอง อันนี้เลยเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน เขาบอกว่ามีเป็นขนเหมือนขนหรือของเหลวทำหน้าที่ในการ จับละอองเรนู จับละอองเรนูที่บิน หรือลอยตามลมมาหรือติดกับขาแมลงมานั่นเอง3อันนี้ถูกเรียกรวมกันว่าเกสรเพศเมียอยู่ในส่วนประกอบของเกสรเพศเมียนะคะ มาดูกันว่า ดอกเนี่ยก็มีการแบ่งประเภท แต่สำหรับป.4 ครูจะสอนแค่2ประเภทนะคะ อันที่1เราสามารถจำแนกประเภทของดอกตามส่วนประกอบของดอกและ2เราสามารถจำแนกได้ตามลักษณะของเพศ มาดูอันที่1กันก่อน จำแนกตามส่วนประกอบของดอก เราสามารถจำแนกได้เป็นดอกครบส่วนและดอกไม่ครบส่วนดอกครบส่วนคือมีครบทั้ง4ส่วนประกอบ4ส่วนประกอบมีอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ย4ส่วนประกอบมีกลีบเลี้ยง กลีบดอกเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย ได้แก่ อะไรบ้างที่มันมีครบทั้งอย่างทั้ง4อย่างเนี่ย กุหลาบกุหลาบข้างในก็จะมีครบเลยเกสรเพศผู้เพศเมีย มะลิ ดอกบัวดอกชบา คราวนี้มาดู ดอกไม่ครบส่วนบ้างดอกไม่ครบส่วนคือมีส่วนประกอบไม่ครบทั้ง4ส่วนนั่นเองอาจจะมีแค่เกสรเพศผู้หรืออาจจะมีแค่เกสรเพศเมียหรืออาจไม่มีกลีบเลี้ยงก็ได้มีไม่ครบ4ส่วนประกอบ อาจจะเป็นดอกหน้าวัว เราเห็นนะเฮ้ยสีเหลืองๆเฮ้ยไหนกลีบเลี้ยงกลีบดอกนะอาจจะไม่มีบางอย่างอาจจะหายไป มันก็เลยไม่ครบส่วน ข้าวโพดต้นข้าว ต่อมา เราสามารถ จำแนกได้อีกอย่างนึงก็คือจำแนกตามลักษณะของเพศคือ เป็นดอกแบบดอกสมบูรณ์เพศและดอกไม่สมบูรณ์เพศดอกสมบูรณ์เพศคืออะไร ดอกสมบูรณ์เพศคือ ภายในดอกเนี่ยมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เช่นกุหลาบเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหมสังเกตไหมเราเริ่มคุ้นๆไหม กุหลาบดอกชบาดอกบัวดอกมะลิ มีทั้งเพศผู้และเพศเมียในดอกเดียวกัน ถ้า ไม่สมบูรณ์เพศบ้าง ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือ ดอกนั้นอาจจะมีแค่ เพศเมียอย่างเดียว หรืออาจจะมีเพศผู้อย่างเดียวก็ได้ เราเรียกว่าไม่สมบูรณ์เพศคือ ในดอกนั้นมีแค่เพศผู้หรืออาจจะมีแค่เพศเมียแค่อย่างเดียว ตัวอย่างเช่นนี่เลยดอกฟักทองอันนี้รูปแรงนี้ เป็น ดอกฟักทองเพศผู้ ไม่มีการแบ่งเพศออกมาเลยว่าเฮ้ยดอกนี้มีแค่เพศผู้นะไม่มีเพศเมีย ดอกนี้ดอกฟักทองเพศเมีย อ้าวเห็นไหมเอ่ยมันมีการแบ่งแยกออกมาอาจจะเป็นต้นอันนี้อาจเป็นต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดมีแค่เพศผู้หรือเพศเมียอย่างเดียวในดอกนั่นเอง หรือจะเป็นมะละกอมะละกอก็ใช่ ดังนั้นถ้าเราสามารถ จำได้ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันดอกสมบูรณ์เพศมีเกสรเพศผู้เพศเมีย ดอกไม่สมบูรณ์เพศมีเพศผู้หรือเพศเมียเท่านั้นเอาละ สำหรับวันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องส่วนประกอบของดอกนะคะเรา มีเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ